ครับเราให้ดูพลอย ไพลิน ไม่ได้เผาไพลินดิบ ทำด้วย ทองคำขาวแล้วก็เพชรแท้นะครับ พลอยก็ ชุดใหญ่นะครับ ชุดใหญ่ชุดนี้8 เม็ดนะครับเป็นไพลินดิบเก่าของจันเลยครับ ไพลินดิบ ไซส์กะลัดฝ่ามี2กะลัดมี เป็นพลอย ไพลินที่สวยนะครับชุดนี้เป็นพลอยดิบต่อไปหายาก มูลค่าเลยครับ ก็ไม่ต้องพูดถึงมูลค่าแล้วครับราคาก็ ของสวยก็เป็นธรรมดาแพงครับ ชุดนี้ก็ เป็นหลักแสนนะครับ เป็นพลอยที่เก่าเก็บ วันนี้เราให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าพลอยไพลิน แท้เป็นยังไง ยังมีอยู่นะครับ นี้เราชุดนี้เราไม่ได้ขายเราก็เอามาโชว์นะครับ ใครสนใจจะสั่งทำก็โทรได้087-1505601ครับชุดนี้เป็นพลอย ตัวอย่าง ชุด ทองคำขาว ประดับด้วยเพชรแท้ พลอยไพลิน แท้ไพลินดิบนะครับ ก็จะสี แวววาวมากถ้าดูของจริงนะครับ ชุดนี้เป็นพลอย เก่า ค่อนข้างสวยมากเรียกว่าสวยมาก ในขณะเวลานี้นะครับ เกรดนี้ก็เรียกว่า เกรด A นะครับ จะหาพลอยที่ดิบแล้วก็เนื้อดีตอนนี้หายาก เราก็ มีของสวยๆงามๆมาให้เป็นตัวอย่างเขาเรียกว่าเป็นพลอยชุดพลอยไพลินนะครับ อันนี้ ชุดนี้ก็ อลังการเป็นจี้นะครับจี้ มีลวดลายคือมีใบไม้มีรูปดอกไม้นะครับ อลังการ ทำขึ้นมาแล้วสวยนะครับสวยมาก ช่างบอก สวยจริงๆเป็นพลอยที่ เรียกว่าหายากไพลินไม่แพ้พลอย วันหน้าไม่แพ้พลอยแดงไทยนะครับ ชุดนี้ จะว่ากันไปแล้ว ราคาก็สูงหลักแสน นะครับ เลยแสนขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้เป็นพลอยชุดตัวอย่าง ไม่ได้ประกาศขายแต่ให้ชมเป็น ตัวอย่างว่าพลอยไพลินยังมีอยู่นะครับ ถ้าสนใจก็โทร 087-1505601 นะครับ ร้านเจเจมส์จันทร์จังหวัดจันทบุรีก็จะหาให้ นะครับ ถ้ามีก้อนก็จะทำให้ พลอยร้านเรารับประกันนะความแท้ ไม่ต้องกลัวแท้นะครับ เรื่องความแท้ มีปัญหารับผิดชอบเรื่องพลอย